ไหนช่วยเฮียอะไรเออ เปิดด้วยไง
โอเคเราโถมใช่ไหมโอเค
เออโถ
เดี๋ยววางจุดเกิดก่อน ไอ้เหี้ยนี่ประตูไอ้เหี้ยต้องอ้อมไกลเลยนะ ขอดูดิมันเป็นยังไง อ๋อมันเป็นแรงบันได น่าจะวางจุดเกิดตรงนี้ได้อยู่ เนี่ยมันก็เสี่ยงอยู่ดีอ่ะฝาตรงนี้ไม่มีที่กำบังหาเลย เทอรี่ตาคุณลงก่อน
เฮ้ย ฝั่งเราฝั่งเราป้องฝั่งเราบุกว่าทางไหนบุกแน่เนี่ยแม่งมันบุกเฉยเลย
เดี๋ยววางปลอกกระสุนก่อนใครจะเบล โอ้ติดอะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่ไปยิงมีใส่กูแต่ไม่เห็น
เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ฝั่งนู้น ไอ้สัตว์เอ้ยมัน กล้ายิงกูเหรอวะเต็งวะเหี้ย ผมไม่ตาย แต่กระสุนแล้ว
ฝั่งเราไม่มีใครบุกนะบอกไว้ก่อน
มันมีรถถังเนี่ยที่34เจ็บแตก
ที่434แล้ว
โอเคเดี๋ยวกูพีชีพ มีคนเล่นรถถังฝั่งเราฝั่งโน้น
ไม่มี
ไม่มีจ้าเดี๋ยวกูเล่นคือเครื่องบินกัน เดี๋ยวกูทิ้งระเบิดเลข2อ่ะ
เลข2เลข2 TR4
อย่างสี่ ไม่นั้นมันบุกไม่ได้อะ มันติดที่ระเบิด SE ของมันนี่แหละ
แล้วถัง
ไอ้สัตว์อยู่หลังบ้าน โอเคแตก โอเคบุกเลยบุกเลย ตอนนี้ไม่มีตัว ตามทาง
แล้ววิ่งเข้า
มาที่กูเข้าแล้วสองครั้งไอ้เหี้ยติดที่ระเบิด SE แหละ ไอ้เหี้ยก็ระเบิดมอม
โอ้ไม่ปืนใหญ่สัตว์มาสร้างปืนใหญ่แนวหลัง
เดี๋ยวกูเอาหนามออกก่อน
มีคนตั้งปืนใหญ่แนวหลัง
มึงอยู่ตรงนี้ฐานเดี๋ยวกูจัดการด้านหลังเอง โอ้โหรถถังไอ้เหี้ย KV2 ไอ้สัตว์เอ้ย มันเล่นนอกแมปอ่ะไอ้เหี้ยน่าเบื่อจัดเลยไอ้สัตว์ ลองกูสร้างปืนใหญ่สู้กับมันดิ อย่าโผล่นะทหารนี่เหี้ยแหม มันมี KV2 อ่ะ โอเคไอ้สัตว์เอ้ยกูสาทำลาย กูทำลายฟ้าสวย ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนหา มันมีคนเล่นปืนใหญ่เนี่ย
สวย
โอ้โหนี่เล่นกระสุนนานเกินอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วทีมเราไม่ยอมโถมสักทีไอ้เหี้ย
ทีมเรามีใครเล่นรถถังเหรอ
ว่าเฟสแรกเราเสียเยอะแน่นอนนะ เบื่อจัดเลยสัส กูสารเล่นปีชีพไม่มีใครเข้าอ่ะมันไม่มีใครโถมอ่ะ จากการได้บอท โอเคได้3ตัว ต้องจากการปืนใหญ่หลังบ้านอ่ะเนี่ย
รถถังเรา หลังเราเลย
เดี๋ยวกูทำลายจุดเกิดมันแล้วกันกูพยายามหาจุดเกิดมันอยู่นี่ไงเจอ
ในบ้านแตก
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วทำให้กูเครียดจัดอ่ะ โอ้โห Free Fire SG Snipe ไม่เคยโดนเลย โคตรโมโหอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่น่าซื้อเลย SG Snipe อ่ะไอ้เหี้ยสโคปอย่างโง่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วแม่งบุกกูโถฝั่งแล้วไม่ก็มาฝั่งนี้จริงๆไอ้เหี้ย มันบุกไม่ได้มันมีรถถังอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมกูโดนT34ยิง ไม่ใช่กูโดนปืนใหญ่
แอบอยู่ตรงหน้าทหาร มันจะมี434มันยิงกระสุน SG อยู่หลังตึกอ่ะ
นั่นแหละปัญหา
โอเคตายหมดแล้วตายหมดแล้ว หมอบตรงนี้หมอบตรงนี้สัตว์เห็นนั่นโดนกระสุน SE โอเคฝั่งเรายึดไว้ดีอยู่ ยิงหาแล้วมองไม่เห็นหาเลยเลย ใครยิงวิถีกระสุนกูยิงนั่นแหละ ไอ้เหี้ยมันก็เกินไปอ่ะบอท กูมองไม่เห็นมึงแต่มึงยิงกูโดนอ่ะ กูยิงด้วย โอเคสวย ไอ้ที่34มาที่ขอบสามสองมันแล้วกัน ติ๊กหน่อยติ๊กหน่อย โอเคสวย เดี๋ยวมึงเจอเครื่องบินพลีชีพ
ต่างยิงเอาหลังของเรา โอ้ไม่ถังยิงกูสัตว์
โอ้ยสองคันเลยว่ะโอเคแตกแล้วคันหนึ่ง434 485ฝั่งมันไม่มี IST แต่แม่งบุกช้าเกินอ่ะฝั่งเรา
ใช่มีแค่ 434
มีได้434อ่ะไม่ได้รถถังเกียร์สูงเลย ไอสัตว์ไม่แตกเนี่ย
โอ้
กูสั่งจากด้านหลัง เดี๋ยวกูเล่นเป็นสเปากัน เหี้ยไม่อยู่ในพุ่มหญ้าพุ่มหญ้าไม่เนียนเกิน ตอนนี้ก็ไม่เห็นคนเล่นเครื่องบินเลยนะที่เป็นกูอะ ปกติไม่ต้องรอคิวอะ แต่ไม่ใช่ปืน MG อะ ได้จัดเนี่ย โอ้โหบอดแม่งก็เหลือให้กูได้2 นัดนะหา กูอย่างชอบเลยบอดไอ้เหี้ยแม่งเหลือกระสุนให้2 นัด สัตว์กูเล่น SG สไนแม่งกูพีไฟทุกทั้งเกมเลยค่ะ ในที่สุด คนเล่นสไน
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยรถถังยังไม่แตกอ่ะเหี้ยกูจัดการแล้วกัน
มันยังอยู่เลยถังไหม
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหบอลมันโหดจังวะไอ้สัตว์ เดี๋ยววางจุดเกิดแป๊บนึง เฮ้ยคนมาก วางจุดเกิดเรียบร้อยแล้ว เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
พยายามยิงอยู่
ใคร ลูกเกาะคนนั้นชนะใครลูกเกาะคนนั้นชนะ แต่ว่ามันน่าจะลูกเกาะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูโดนใครไม่รู้จริง แต่เอ้ยกูสักวัดใจ โอ้เกลียดเขินเนี่ย มึงโถงไล่หน่อยนี่หน้าบ้านมึงอ่ะมันมีคนอยู่ในบ้านอ่ะกูวางจุดเกิดแล้วนายอ่ะโอเคมาแตะ เกี่ยว
ตาย
อยู่เงี้ยกูโดนเล่น artillery
3 4แตกนะ
โอ้ artillery เพื่อนเล่นอยู่ สัตว์เอ้ยจะเล่นปืน MG ทหารไปอยู่ตรงนั้นดิวะ
ยึดได้ยึดนะ
กูมีทหารกูคนหนึ่งอ่ะอยู่ในไม่มีใครอ่ะไม่มีใครอ่ะ อยู่ได้นะ แต่ประเด็นคือไม่มีใครมาโถมแบบแม่งขึ้นโคตรช้า แล้วชาติไหนเพื่อนเราจะมาเนี่ยเฮียกู โอเคทหารกูแตกแล้วในบ้าน
ผู้ใหญ่ร่วง โอ้ไม่มี3 4มา มันมีที3 4อยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยกระสุนกูหมดอ่ะ
แพนเทอร์ไม่ยิงให้ได้นะ
ไอ้สัตว์ ไม่มีใครวางกระสุนอ่ะ โอ้โหรถถังไอ้ห่าเอ้ย รถถังมันเล่น
รถถังรถถัง
รถถังมันเล่นนอกแบบอ่ะก็เบื่อมากเลยสัตว์เอ้ย จะเข้าไม่ได้ไม่อยู่อาณาเขตสีดำ มึงถามกูว่าให้กูวางจุดเกิดไอ้สัตว์ถามหน่อยมีกูคนเดียวเนี่ย กูหนักใจอ่ะไอ้เหี้ยกูวางจุดเกิดประมาณ50 เมตรไอ้เหี้ย ไม่มีกูคนเดียวที่วางไอ้เหี้ยน่าเบื่อใจเลย ตอนนี้ไม่มีใครจัดการรถถังอ่ะยกเว้นกูเล่นเครื่องบินบีจี โอ้โห MG มันน่ารำคาญจังวะ
มันจะเกิดอยู่ตรงนี้
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์แล้วกระสุนแม่งไม่เสือกเข้าหน้าต่าง โอ้โหกูเจอกันระเบิดไอ้เหี้ยโคตรโชคดีเลยฮะ ไอ้เหี้ยแล้วใครมาอยู่ตรงนี้วะไอ้เหี้ยมึงไปไล่โผล่ดิ แล้วก็ติดอะไรเนี่ย
สวยรถถัง
โอเคสวยนี่แค่มาโถมแบบทีเดียวอ่ะมันจะขึ้นไวที่ให้กูโถมคนเดียวที่ภาคไหนมันขึ้น แต่ประเด็นคือเราเหลือ500แล้วในเฟสที่3
ใช่500
มันแอบตรงไหนวะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดฝั่งไหนอะ
เนี่ยจะยิงไปก่อน
ไหนวะไอ้สัตว์ โอ้โหบอดมันก็คมเกินไอ้เหี้ยมันเกินไปอ่ะไอ้สัตว์ นี่คือบินนะไอ้เหี้ยเบื่อจัดเลย ในรถถังว่าเดี๋ยวกูจัดการเอง
ถังมันอยู่แนวหลังเกินว่ะ
เนี่ยกูตาย12เลยนะไอ้เหี้ย
รู้มุมแล้วมันจะไปนอนยิง แม่งกูยึดไม่ได้ นี่ระเบิดเลย
เหี้ยไม่โดนเหี้ยอะไรเลย ว่ามาโดนถังน้ำเมื่อกี้
บินมัน มันกูโดนสะเก็ดระเบิดเกือบตาย แม่งพยายามยิงกูจริงๆไอ้เหี้ยนี่
ไอ้สัตว์ไม่มีคนเลยวะไอ้เหี้ยไม่มีใครมาโถมอ่ะมันไม่มีคนด้วยซ้ำอ่ะ แค่มือมันยึดในรูอ่ะก็ได้นะเหี้ยไม่มีใครมาโถมเลยฝั่งมันอ่ะ
ไม่ใครเล่นกูเลย
เดี๋ยว กูไปหาจุดเกิดแล้วกันเดี๋ยวทิ้งหลังจุดเกิด แถวนี้แล้วกันคำนวณไว้ก่อน
นี่รถถังเป็นอยู่เลย
เว้ยเดี๋ยวเครื่องบินขับไล่แล้วบอท แล้วกูคุมบอทไม่เคยได้เลยเฮีย บอทไม่อย่างโง่อะเฮียเครื่องบินนะ เฮียไม่เห็นกระสุนลอยสักลูกเลยฮะ ฆ่าตัวตายว่ะเฮียเสียเวลา แม่งปืนก็ไม่ได้โหดทีตรงไหน
เหี้ย โอ้โห มันบุกแนวหน้าเราเลย
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้เกิดเลยนี่หว่า
ไม่พอร่ม
แล้วหลงต้องติดหาแล้วไม่ ขึ้นมาติดวะ
มีพอร่มมีพอร่ม
ติดโอ้ยไอ้เหี้ยกูติดบั๊ก
โอ้รถถังแตก
เดี๋ยววันจุดเกิด เอาเหี้ยขึ้นไป เหี้ยจุดเกิดแล้วทำลาย
เฉย
คือไปฝั่งไหน
โอ้โห แม่งมีเครื่องบินมันไม่นี่เอง
คือไปฝั่งเราว่าฝั่งมันวะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ฝั่งมันเหรอโอ้โหเหี้ยโถไม่ได้ ต้องรีบเข้าบ้านอ่ะ โอ้โหว่าอยู่ไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ได้เลยเหี้ยต้องมาฝ่ากระสุน
แม่งยิงกู
จะบุกยังไงอ่ะแม่งเพื่อนแม่งกูวางจุดเกิดกูวางจุดเกิดว่าเพื่อนก็ไม่ได้วางหาอะไรเลย มีจะเข้าอย่างเดียว โอ้ยหาจริงโดนเศษเหล็ก ผมไม่แตะ KV2 เวที3 4นี่หว่าไม่ใช่ KV เดี๋ยวตุยหลัง แต่ว่าอีกสองตัว โอเค โอ้โหกูเหยียบกันระเบิดโคตรโชคดีเลยหา โอเค เคลียร์แล้ว แต่ไม่มีใครเข้าไอ้หา ตรงนี้ทหาร ดักเยอะเลย ไอ้เหี้ยมีกูคนเดียวที่เข้าแล้วชาติไหนจะขึ้นเสร็จไอ้ห่าเอ้ยแล้วมันต้องมาโถมคนเดียว ไอ้เหี้ยกูคนเดียวเหรอ เอ้าโดนอะไรวะ ของกระสุนเพื่อน มันมีหน่วยเช่าเหรอ เนี่ยมีทหารสองคนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโถมอย่างสุดชีวิต นิดเดียวเออไอ้สัส ไม่ระเบิด ก่อนไปขอห้องกระสุนก่อน โอเคเฟสสุดท้ายเหลือ300นายนะ
เนี่ยพวกมันจะหมดแล้ว
ฟัง มีโอกาสชนะอยู่นะ คนทีมเราแบบโถมแบบทีเดียวเลยเดี๋ยววางจุดเกิดก่อน ค่อยๆค่อยๆบุกก็ได้
และประเด็น
แอบหมด โอ้ไอ้เหี้ยระวังกับระเบิดนะเว้ยกูว่ากับระเบิดแน่นอนอ่ะโอ้โหดูวันวางฮะ
เหี้ย
ทำอะไรยังไงเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนไฟตัวเอง ไฟของฝั่งเราฝั่งมันเนาะฝั่งเรา โอ้ฝั่งมันนี่เหี้ยมันมีคนหนึ่งอยู่ในบ้านอ่ะ
โอ้โห
เอ้าจุดเกิดจะทำลายวะโอ้เซ็งว่ะ วางจุดเกิดแบบส้นตีนเลย เริ่มยิงกระสุนระเบิดขึ้นบ้านอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ ทหารโถมได้เพื่อน
Ich rufe die Artillerie!
มันมีคนหนึ่งอยู่ในตึก เกรดไหนอะ โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกระสุนระเบิดอะ ชนะว่ะบัง เนี่ย นิดเดียว จีว่ะ เดี๋ยวบังพักอะไอ้เหี้ย
เออ
กูครบ20,000แต้มอะ
เหี้ยแม่งนี้ จี
นี่กูได้ทหารทอง
ไป
โอเคเจอกัน
อ๋อได้ทานทอง ไอ้เหี้ยตี 3แล้วไปแล้ว
เออ
เป็นดาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ยาวๆเลยเอาไปฟาร์ม แพ็คแล้ว